นะครับทุกคนอยู่ในเบสบอลครับกับเพื่อนของผมครับ Garbage ใน map ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel ครับ เราสามารถตีเตียงตัวเองแล้วก็จบเกมได้ไหม อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ก็แตก แล้วก็รอก็คนรอไป
ไม่เล่น ไม่เล่นนานมากเลย
ใช่ครับ แน่นอนว่าเราก็ไม่ได้เล่นนาน ถึงเวลาการเตียงด้วย 14 iron หนึ่งมันกูต้องการ iron เพิ่มป่ะ
ไม่เห็นอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
เห็นเคียเคียร่วงมาแล้วมึงอะ <laughs> โอ้ยตาย อ๋อ นี่ไงแบบนี้ไง ก็จะมีป้ายชื่อคนนะกูจะใส่ชื่อเพื่อนโนลงไป ก็ อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าทำตัวห้องเฮ้ยกูสามารถแบบทำตัวห้องห้าแล้วก็ไปได้ปะ ถ้าเดินตกก็จะโง่มาก
ได้ แต่ระวังรอยตก
โอเค
เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดงรู้สีแดงสีแดง
อ๋อวิ่งกลับโกยโกย
หูสี กับโกยโกยโกย
โอ้ยมันมาแล้วเหรอวะ เรายังไม่ตอบตรงกลางทำไมกูต่อยกันไหม
ขอท้อสีขอร้อง ก็เรื่องการบ้านก่อนกันการบ้าน
ด้วยอะไรดีนะ ไม่งั้นกูว่าคนต่อหรอเจมเองเดี๋ยวเป็นการต่อทางให้ศัตรูเนี่ย ในทีมอัปเกรดติ้ง บล็อกที่แข็งแรงแข็งแรงอ่ะนี่เขามี bedrock ขายวะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวว่าเราผมว่าเอา emerald แล้วตรงกลางดีกว่า ก็ถ้าเคยแบบว่า ไปเห็นแบบยูทูบเบอร์เขาแบบอะไรเงี้ยต่อแบบเร็วๆใช่ไหมผมก็ตามต่อแบบต่อแบบไม่เป็นหรอกทุกคน แบบย่อแบบย่อกดย่อกดย่อกด
ไอ้เชี่ยคันบอลไม่ติด ไม่เล่นนานระวังนะ
<laughs> สรุป
ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้วระวังนะ
ไม่ต้องห่วงครับมันขุดบ้านแล้วครับโอ้โอ้
เราเจ๊แตก
<laughs> มึงยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหม
ยัง
ยังอยู่ เราเป็นไอ้พวกนอก
เฮ้ยมาด้ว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 ย
ถ้ากูเดินตกกูจะบ้าตาย มันจะเอาวะ
คิดว่าเจ๋งเหรอวะ เอ๋อ
อ๋อมึงตีเขาได้ทีเดียวใช่ไหมมัน
หลับเลย เอาเชี่ยมาตกต
โอ้เอามาลวกเองลวกเองลวกเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กระบือชน โคตรติดเลยครับเนอะ
อะไรนะ
กระบือชน
กระมือชนควายชนเยอะ กูอยากได้ของที่มันตีแรงกว่านี้จะได้คุยแบบเร็วๆอ่ะ สละชีวิตแม่งอะ อะไรอะควานแรงกว่าเหรอมันก็ไม่ได้แรงกว่านี่เฮ้ยนี่ไง มันคือโอ้ยมันมาว่ะมามาว่ะมามาว่ะมามาว่ะ
แค่ไหนอะ ระวังระวัง
โอ้
อ้าว
เพื่อน เดด
โอ้ปติ
เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าเอ้า
เพื่อน
เอ้า
กูไม่ตายไหม
กูไม่คิดว่ากูคิดว่าอยู่สีฟ้า
โอ้เพื่อนกูไม่ตายด้วย
เอ้ยกูคิดว่าอยู่สีแดงไม่คิดว่าอยู่สีแดง
อ๋อ
แล้วคราวเนี้ย
อ๋อ
คิดว่ามันตายไปแล้ว ก็เลยไปแลกของ
เชียจบเลย ตามใหม่ตามใหม่ <laughs> เฮ้ยไอหมอนี่มันนักเต้นเท้าไฟทำดิ
นะ
เห็นไหมมันดูมันทำดูไปดิความจริงอ่ะถ้าแบบเป็นถ้ากูทำอย่างนี้คือแบบดูมันจะแบบเงี้ยกูแบบชิปกูจะพังไงใช่ไหมแล้วมันก็จะขึ้นโปรแกรมบ้าแล้ว
เออไม่ อะไรไม่รู้ว่า
เขาไม่คนโหดอะใช่ไหม
เอ้ย อ๋อ แม่ค้ามันไม่เป็นหรอหรอ
Waiting for more player รอทุกคนออกอินคนออก Hello
อืม
Hello เอ้กูดูตัว L โอ้ชิบหายกูโชว์ความกากอังกฤษ ไอ้ชิบหายกูดูตัว L เอาล่ะทุกคนก็ มา
อ่า ตอนนี้เราอยู่สีแดงเนาะ
ชาลีสีแดงเราแค้นเก่าไง
ขอไว้กล่องรวมนะ
ขอไว้กล่องนมอ่ะ นี่มันเฮ้ยอะไรมันแตกเฮ้ยนี่เสียงมันแตก เฮ้ยสเต็ปที่มันโคตรโหดเลยนี่หว่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> เย้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงตอบเองแล้วกันนะเดี๋ยวกูตอบมาข้างเอาของกูกำลังโชว์ในสเต็ป
สี
อ้า
สี
วไอ้บ้า
ฟ้า
อ้าววิ่ง กูกลัว เอ้ยเลย
โกยอยู่
มันตามกูมา แม่งก็ยืด
ตายเอา
แต่สเต็ปไอ้ช้างสเต็ปช้างต่อบล็อก
โดนนี่
ไม่กูยังไม่ตาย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  ถ้ามันไม่ได้ฟังกูก็ไม่ได้ตายหรอก โอ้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 ยบรรยากาศคน
ภูมิกันบ้านเลยว่ะ
กลับมาแล้วเราไม่พ้นไปไหนนะฮะ เราเข็ดหลาจากแบบเมื่อกี้ที่ตายแบบโคตรโง่อะ
อะไรวะ อะไรวะ
เขาชื่อว่า
เห็นปะ
เอลเจเดมันชื่ออะไรที่อ่าน ก็ มันต้องการเท่าไหร่ โห24 iron
เหี้ยเมาส์มันจะหลุด
กันหนาแม่งเลยเคียกูไม่ไหวละ
เหี้ย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมันมา ควรมันต่อบนไม่แดกหรอเฮียไม่แดก
ไม่หรอ
ช้าง คำแต่มันไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับ
ไม่บอก
ไอ้เฮียเรามึงต่อไอ้ช้างมึงโอ้ยสเต็ปเฮ้ยเฮ้ย สื่อสลายทุกสิ่งว่ะไอ้เฮียโคตรสุดอะ เพื่อนกู
กูตีไม่โดน
อ้าวข่วย
เอ้าลืมกระโดด
โหยตายตอนนี้กูอ้ายามึง
สีเขียว เราชนะได้เกมนี้เราชนะได้
เราชนะได้นะเราชนะได้นะ แล้วอยู่สีเดี๋ยวนะสีแดงวะ โอเคเรายังรอดอยู่
แล้ว
เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่เรารอดได้ไงวะเฮีย
สี แล้วดูสีเหลือสีเดียว
เรารอดอยู่สีเดียว
แล้วได้ไงวะ
มาเอาซะแม่งเห็นเตียงเลย โหสุดอะเป็นงานสติ๊กราคาห้าไอ ใช่ปะ
ไม่รู้
ราคา5โก กูดอกแค่อันเดียวเอง รอเล่นรอกูดอกก่อน อ่ะนี่ได้ละ โอ้โหที่เสียงนี้ไม่ดีแน่กลัวไม่ดีแน่
เชี่ยบอกขับไม่ติดเหรอ
เหลือไอ้จิ้มไอ้ช้างไอ้กูว่าเราไปฆ่าเหลือแม่งคนเดียวแล้วน่ะไอ้ฝั่งตรงข้ามน่ะไปเถอะ
ก็รู้แล้วไงก็เลยบอกว่า
ถึงเวลาก็ บอกมึงตายครับกว่าแล้วอยู่ตรงนี้
ไม่ตายกูจะไม่ตาย
เรื่องกูไปซื้อธนูก่อน
เอ้ยเราอยู่เฮ้ยเหลือหนึ่ง มันตีเตียงมันตีเตียงมันตีเตียง
ยัง
ตีเตียง
อ้าวไอ้ช่างมึงต้องรีบมาเดี๋ยวนี้ช่างมึงต้องรีบมาแล้ว จังหวะนี้ครับ player on player เฮ้ยเราชนะได้ไงวะเหี้ย
เรื่อง
เฮ้
เหี้ย ด่าก็ไม่
ย โคตรสุด
ด่าก็ด่า
ไอ้ดาบไม้ชนะไอ้เหี้ยโคตรที่สวยอ่ะ
ก่อนก็ก่อน
มันจะว่าไอ้เหี้ยสองตัวสามารถชนะเกมนี้ได้ โอเค3 v 3ครับ
อุ้ยเชี่ยตก
คนไทยแบบต้องมีแบบเติมเงินอ๋อเฮ้ยมันเอาเลยวะเฮ้ยไอ้หูรู้เฮ้ยมึงมาช่วยกูกันเวน
กูตาย ตายปะกู
ไม่ตาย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 กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูกันอยู่กันอยู่
นี่เป็นไร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเฮีย เกือบแตกโคตรสุดอ่ะ
อุ้ยเชี่ย โบเปล่าวะ
โอ้โห กระเด็นชิบหายให้แตกโอ้โห เอ้ยเย้กูบอกแล้วเย้เออต่อตัวเล่นไมค์ครับ
ทำไมรู้สึกเหมือนโปเลยวะเชี่ยตีไกลเกินโปจริงๆโป
ไม่ไอ้เหี้ยไม่ทั้งทีมกูไอ้เหี้ยไม่ทั้งทีมกูทั้งทีม เอ้ยกูว่าไอ้คนที่คือนาฬิกาโยนหัวกูไอ้ช้าง ไอ้แม่งมึงทำไมมึงตีกูไกลอย่างวะเหี้ย
hitbox มันไกลเกินอ่ะ
เออ
ก็มีนะ
คือตอน1.16ไม่มีแล้วเอาดาบมากันอย่างเงี้ย มันนานละ จริงๆมันเริ่มคนมัน
ไม่ 1.9
อ๋อ ไอ้แม่งรู้ป่าวว่าหนึ่งไอ้พวกเล่นไอ้พวกที่เขากลับมาเล่นนี่แบบพวกแบบ pro player ชิบหายเลยอะ เพื่อนกูตายได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนกูตายได้ไงเมื่อกี้ เพื่อนมึงเปิดโปรเปล่าเมื่อกี้เพิ่งว้าบ้าเปล่า ไม่น่าตายเพื่อนกูอะเพื่อนกูเก่งไงน่าจะว้ามาเพื่อนกูอะ Ender Pearl อะ
ระวังนะมันมา ตายปะ
ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้เชี่ยแม่งโอ้โห โคตรกระเด็นทางมึงดิโอ้โหมึงดูดิ มันฟานโอ้
อืม อันนี้ไม่โปรอัน ลอง
แม่งมาสองครั้งมาสอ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 งเฮ้ยกูกลับแล้วเฮีย วิ่งเหยียบพี่ตัวเลย
เฮ้ยเอาจริงนะ KB โคตรหนักบางเลย
เคบีอ่ะ
มันน็อกแบ็กรออะโคตรบางเลย
โอ้ รอคนเหล่านี้จะกล้าแล้ว เราแค่ ไม่แบบกูแบบเอาไฟล์อะไรเยอะแยะแม่งอัดในเครื่องไว้แล้วมันก็แบบโคตรหนักเครื่อง
อืม
<coughs> กูอยากได้ผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมแบบโมจางอ่ะเฮียผ้าคลุม Minecraft
ไปหาร้านซื้อเอาดิ
เออ ส่วนใหญ่แม่งขายแบบไอ้เฮียร้อยบวกบวกอะไรร้อยบวกบวกกูดีกว่า ของกู
ปกติ
ไอ้ช้างไอ้เด็กเหี้ย
เลย
พอเขาบอกผมไม่ได้ว่าแล้วครับ สตรอเบอรี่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 
ลงกัน
Fail to into the world
เห็นสีฟ้าปะ อืม
ต่อมาเหรอวะ ไม่นะ
สีอะไรต่อ มีคนตอบมาปะ
ไม่มีคนต่อมา ไม่มีสักคนต่อมา ให้กูกันหรือให้กูต่อไปข้างๆ
ไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
อ้าวไอ้ชิบหายจะบอกไอ้ช้างเพิ่งกูตายเพิ่งกูตาย
ควายควายสีฟ้าควาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ตาย เห็นสีน้ำเงินปะ
ฮะ
มาได้เลยนะ ของเพียบเลย
เพื่อนกูจะบอกเพื่อนกูตายเฮีย
อุ้ย เลือดอะเลือดเหลือ
เหลือหกเลย
นิดเดียว
เป็นไง ไปเอาเพชรเลย
เสียงมันตายหรอก
ตายหายกเกาะที่เพื่อนกูมันก็ไม่ได้กากนี่หว่าเฮียโคตรสุดอะเพื่อนกู เอาล่ะ คือพวกมันจะเอาแบบ pickaxe มาขุดไม้ pickaxe มาขุดใช่ไหม เพชรอยู่ไหนเนี่ยสีละ
เปล่า
ไม่มี
มีน้ำเปล่า เพื่อน ซื้อน้ำแล้ววางน้ำให้หน่อยได้เปล่า
น้ำราคาอะไรมีราคา
กูขับไม่ได้ กูลงไม่ได้ ลงไม่ได้
เป็นไงน้ำ
ตายเปล่าวะ
มาไม่ขายเลยเหรอวะ อ๋อ bucket ตรงไหนวะตรงไหนเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยเฮียละสอง
อ่าคือ
เราอัปเกรดอะไรวะเราอัปเกรดไม่ได้เหรอ สรุปคือจะเอาอะไร obsidian ใช่ไหม
เอา เออ
สอง obsidian เลยใช่ไหมหรือไม่ต้องหรือเอาเก็บเลย
อันสองอันเลยเอาตีได้สองอันได้ทั้งหมดเลย
กลั วไม่เอาอะไร มาดิเฮียไหวไรเฮียเดี๋ยวมันเจอในไอ้สงคราม วิธีการใช้คุ้มค่ากูว่าเรามา เฮียแม่งแค่นี้แค่กูอธิบายแม่ง ก็จะเฮียนี่ของกูแล้ววะ
ใช้ให้คุ้มค่าคือยัดข้างใน
ขอโทษครับพี่
ภูมิ
โทษครับโทษครับพี่โทษครับโทษครับโทษพี่โทษพี่โทษพี่ผมขอโทษครับพี่
อย่าขุดนะอย่าขุดนะอย่าขุดนะ โอ้ยเหี้ย
กูบอกเลยเฮียเกมมันสุดยอดจริงๆ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพอซื้อพี่แอร์ก่อน
พอกันได้ประมาณ2ทาง ที่อยู่ในนั้นนะ โทษครับพี่ผมแบบผมรู้ไหมผมดูอ้าช้าง ไอ้ช้างมันไม่แตก ข่วยเมื่อกี้ที่อะไรเนี่ยเอาไปข้างบนนี้ ไม่เมื่อกี้เสียงอะไร มันตีกูได้ไงเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ภูมิ
อ๋อ
ได้ครบ8ช่องพอดีเนี่ย
เมื่อ กี้ไม่ได้เมื่อกี้มันคืออะไรนี่ ให้กูกำลังขุดเหมืองอยู่เลยเหี้ยเอ้ย sorry sorry sorry
เฮ้ยระวังนะสีเขียวอยู่ข้างบน
ทำไมเราไม่ตอบไปหาหมดวะ
ไม่ต้องต่อหรอกเราไปหาแม่งเลย ไปหามันเลย
แม่ง กูไม่พออ่ะแต่เตียงเราแตกมันเราไม่มีอะไรจะเสียใช่ปะ
เออไม่มีอะไรเสียแล้ว ขุดเตรียมมันเลย
เฮ้อเขียวมา ช้าหรอเขียวไปหามึง แต่กูก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตช้ามึงรอดไหม เพื่อนกูรอดเลยฮะเพื่อนกูเก่ง เพื่อนกูเก่งเพื่อนกูเก่งเพื่อนกูเก่ง ร้อยแย่เฮ้ย ของจริง ช้างช้างช้างมาเติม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 สองตัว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 
ฮะ
เออเพื่อนกูตายไปเฮีย ก็เสือ
ตีให้โดน
เอ้ยสุดอะ เป็นไงแล้วกูกลับไปนั่งล็อบบี้ ดีกว่า